สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ameena Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่กันแบบ random กันนะ ในหัวข้อที่ว่าเราจะเช็คพลังงานของคุณแล้วก็พลังงานของเขาคนนั้นในตอนนี้ที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งเป็นคลิปที่เราจะทำกันเป็นประจำทุกอาทิตย์อาทิตย์ละ1ครั้งเนาะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะเป็น EP ที่ 39 นะ แม่หมอจะมีกองไพ่อยู่2กองนะคะ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ แม่หมอจะเปิดกองข้างบนก่อนนะคะ เป็นการเช็คพลังงานของคุณหรือว่าผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้เนาะ ถ้าเกิดคุณฟังแล้วรู้สึกว่ามันก็มีส่วนตรงส่วนคล้ายรู้สึกว่าน่าสนใจ คุณก็สามารถฟังในกองที่2กองถัดไปได้ในการเช็คพลังงานของเขาคนนั้นที่มีกับคุณนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เราจะมาเริ่มเปิดกันเลยนะ คลิปนี้เป็นการดูดวงในรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีบางส่วนที่ตรงกับเราบ้าง ไม่ตรงบ้าง ดูเพื่อเป็นความบันเทิงนะ โอเค ถ้าเกิดใครฟังแล้วรู้สึกว่ามันก็ตรงไม่เยอะ ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ยังไง แต่อยากฟังเพลินๆก็ฟังได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ โอเค มา เราจะมาเริ่มกันที่ขอเช็คพลังงานของคุณนะคะ ขอเช็คพลังงานของผู้ที่เข้ามาดูคลิปนี้ก่อนนะคะ พลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นในตอนนี้เนาะ ว่าตอนนี้พลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นในตอนนี้เป็นยังไง ขอไพ่ช่วยบอกที ขอเปิด5ใบนะคะ แล้วก็ใต้สำรับเนาะ แล้วก็ขยาย แล้วก็ใต้สำรับนะ 1ถ้วย 1ถ้วยมาจากไหนเนาะ 1ถ้วย โอ้โห Empress ในช่วงที่มอบความรัก มอบความรู้สึกดีๆให้แก่กันและกัน 3ถ้วย มีการกลับมารียูเนียนกันนานเห็นไหม มีการกลับมาในความสัมพันธ์เนาะ ซึ่งคุณเป็นคนที่ให้โอกาสเขานะคะ แล้วก็โอ้โห ไพ่ดีนะ อ๋อ ราชินีถือดาบมาครับ อ่ะ ขยายแล้วก็ใต้สำรับ Justice มีการกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ ก่อนหน้านี้อาจจะมีการนิ่งการเงียบกันไป Magician The Sun โอ้ กลับมารียูเนียนกันเนาะ มีความสุข โอ้ย ไพ่พลังงาน มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์ มีการหยอดกันเอิง การเล่นมุก การทักทายคุยเล่นกัน โอเค อ่ะ หนึ่งเหรียญสามดาบ โอ้ยมาทำไมเนี่ย ขอขยายสามดาบ จริงก็รู้แล้วแต่ขอขยายได้ขอขยายสามดาบ แหมไพ่มาดีๆขยายสามดาบ นั่นไง ชัด โอ้ยเจ็ดดาบ Strength Emperor แม่เจ้า ไพ่คู่ขึ้นถึงแม้จะอยู่ห่างกันก็หน้าเดียวกันแล้วอ่ะ เอาโอเค อ่ะ พลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นในตอนนี้นะคะ ก่อนหน้านี้พวกคุณมีเรื่องอะไรกันแน่ๆนะคะ มีการนิ่งการเงียบหรืออาจจะมีการแยกจากกันไปก่อนหน้านี้ด้วยเหตุผลของการที่มีใครคนใดคนหนึ่ง มีคนอื่นเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์หรืออาจจะเป็นเรื่องของรักสามเศร้าก็ได้หรืออาจจะมีบุคคลอื่นเข้ามาแล้วมันมีการปิดบังซ่อนเร้นกันเนาะแล้วก็ทำให้มีปัญหาในความสัมพันธ์ที่ทำให้มีการ อาจจะมีการนิ่งการเงียบการถอยกันไปนะคะ แต่ตอนนี้นะ เนื่องจากคนคนนั้นน่ะก็ เขาก็สำคัญกับคุณเนาะก็คือเป็นคนที่ คุณให้ความสำคัญเขาสูงอะนะคะ แต่ตอนนี้คุณได้ให้โอกาสเขากลับมานะคะคุณได้ให้โอกาสเขากลับมาในความสัมพันธ์นี้ด้วยความรู้สึกที่ดี ที่มีให้แก่กันแต่ว่าจะมีนิดนึงมันเป็นการกลับมาที่คุณให้โอกาสเขาก็จริงคุณเป็นคนที่ให้โอกาสเขาเสมออะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะมีปัญหากันกี่ครั้งคุณก็ให้โอกาสเขากลับมาเสมอนะ แต่คราวนี้อาจจะแตกต่างไปนิดนึงนะคะนิดนิดไม่รู้อะ คือการกลับมาครั้งนี้เนี่ยคุณค่อนข้างที่จะ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ ทำการในความสัมพันธ์แบบให้ความยุติธรรมกับตัวเองอะโอเคคุณตัดสินใจกลับมาก็จริงนะกลับมาเหมือนกับว่าให้โอกาสเขากลับมาก็จริงนะแต่มันเป็นลักษณะที่ คุณได้ไตร่ตรองได้คิดมาดีแล้วว่าโอเคคุณให้อภัยเขาแล้วคุณก็จะดีกับเขาเหมือนเมื่อก่อนแต่ คุณจะใช้เหตุผลมากขึ้นคุณจะอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงที่จับต้องได้คุณจะไม่เพ้อฝันเน้นความรู้อารมณ์ความรู้สึกเหมือนเมื่อก่อน ขอใช้คำนี้นะคะขอใช้คำนี้นะ คุณเข้มแข็งมากขึ้นคุณแข็งแกร่งมากขึ้นคุณผ่านช่วงเวลาอะไรหลายๆอย่างมามากขึ้น คุณได้เรียนรู้จากสิ่ง ต่างๆก่อนในนี้ในความสัมพันธ์ที่มันทำให้มีปัญหาแล้วก็มีการนิ่งกันเงียบหรือการแยกจากกันไปเนี่ย คุณได้เอาสิ่งเหล่านั้นมาพินิจพิจารณาว่าตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ในความสัมพันธ์เนี่ย มันมีอะไรที่ต้องปรับจูนปรับแก้กันบ้าง นะคะ คุณก็ได้ทำการ ทำสิ่งนั้นก็คืออะไรที่มันไม่ดีเมื่อก่อนตอนนี้คุณก็พยายามปรับเปลี่ยนปรับจูนเนาะ หนึ่งในนั้นแน่ๆก็คือว่าคุณใช้หลักการเหตุผลตรรกะมากกว่าอารมณ์ ในการพิจารณา นะคะ ค่อยๆเรียนรู้กันไปค่ะ ค่อยๆเรียนรู้กันไป คุณจะไม่ใช้อารมณ์ความรู้สึกอะไรมากเหมือนเมื่อก่อนแต่ในการกลับมาครั้งนี้คุณแฮปปี้มากนะ ตอนนี้ยังไม่มีสถานะ และที่ผ่านมาก็คงไม่มีสถานะ และตอนนี้ก็ยังไม่มีสถานะ แต่ถึงมันไม่มีสถานะ มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกว่ามันมีความสุข มันมีความสุขมากแล้วมันกำลังเป็นไปในทิศทางที่ดี ดีกว่าเมื่อก่อน แล้วมันก็เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนด้วย นะคะ เขาก็ยังเป็นคน ที่หนึ่งในใจคุณอยู่ดีอะนะ ถึงแม้จะเคยผ่านเรื่องราวอะไรมา แล้วคุณก็พยายามทำงานในความสัมพันธ์นี้ด้วยดี แต่ใช้หลักการเหตุผลมากกว่านะ มากกว่าอารมณ์ นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ทั้งเดอะซัน ทั้งเด็กถือถ้วยคือ เป็นไม่มีสถานะก็จริง แต่พวกคุณแฮปปี้กันมากในความสัมพันธ์นี้อ่ะ มีการทักทาย มีการคุยเล่นเล่นมุกกันหยอกเอินกัน หยอดกันไปหยอดกันมา ก็แฮปปี้ดีนะคะ อ่ะ โอเค อันนี้ก็คือพลังงานของคุณที่มีต่อเขาคนนั้นในตอนนี้นะ ทีนี้เราจะมาเช็คพลังงานของเขาคนนั้นกัน ขอเช็คพลังงานของเขาคนนั้นในตอนนี้ที่มีต่อคุณ ว่าพลังงานของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณในตอนนี้เป็นยังไง ขอไพ่ช่วยบอกทีขอเปิด5ใบ เหมือนกองข้างบนนะคะ ขอเช็คพลังงานของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณในตอนนี้ว่าพลังงานของเขาคนนั้นเป็นยังไง ขอไพ่ช่วยบอกที Temperance เป็นสัญญาณที่ดี นะ เขาคือคนที่ดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ สองไม้ สามไม้ โอ้ย เอา เครียดเก้าดาบมา เครียดอีหยังเนาะ The World โอเค มาขยาย เริ่มต้นใหม่ โอเค Queen of Pentacles Emperor สามถ้วย อือฮึ Justice Judgment ขอขยาย9ดาบ3ใบ Chariot Queen of Wands Queen of Wands ใบหนึ่ง ขอ ขยาย The World 3ใบ ขอขยาย Justice 3ใบ ขอดู Judgment ใบหนึ่ง ขอดู2ไม้3ใบ โอเค โอ้ เปิดเยอะเลย ค่อนข้างจะมีความซับซ้อนในตัวเองเนาะ คนนั้นนะ โอเค พลังงานของเขาคนนั้นที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะ เขา ได้ ขอโอกาสมาเริ่มต้นใหม่ พลังงานเขานะคือสำหรับคุณเนี่ยเขาคือการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่จริงๆ เริ่มต้นเรียนรู้ศึกษาเรียนรู้กันใหม่ แล้วเขาก็จะพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันดียิ่งยิ่งขึ้น ถ้าก่อนหน้านี้เขาเคยทำอะไรไม่ดีมา เขาก็พยายามที่จะปรับ รวมทั้งตัวเขาเองนี่แหละที่เป็นคนดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ แล้วมันทำให้คุณน่ะมีระยะห่างกับเขา ทำให้คุณเนี่ยเปลี่ยนไปอ่ะ ทำให้คุณแบบ เมื่อก่อนคุณคงให้ความสำคัญในมุมมองเขานะ เมื่อก่อนคุณ คงให้ความสำคัญเขามากๆๆๆๆอ่ะ เป็นแบบ ให้ priority ที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ติดกุญแจเลยหรือว่าแบบ รู้สึกใกล้ชิดกับคุณมากกว่านี้ แต่ตอนนี้การที่เขาดึงคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ เขารับรู้ได้ว่าคุณเองก็ เหมือนจะ ห่างๆจากเขาไปเหมือนกันนะ เหมือนไม่ได้สนใจเขามากเหมือนเมื่อก่อน ซึ่งมันก็ใช่ เพราะว่าจากพลังงานของคุณเนี่ย คุณกลับไป คุณให้โอกาสเขากลับมาก็จริง คุณดีกับเขาก็จริง คุณดูแลเขา ให้ความรักให้การดูแลเอาใจใส่เขาเหมือนเมื่อก่อนก็จริง แต่ด้วยการที่คุณน่ะใช้ตรรกะเหตุผลมากกว่าอารมณ์ คุณไม่ได้อยู่ในภาวะของ emotional การ in love การคลั่งรักอะไรเงี้ยเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นบุคลิกคุณน่ะจากภายในที่คุณเป็นน่ะมันก็ย่อมส่งผลออกมาภายนอก ทำให้เขารู้สึกสัมผัสได้ว่าคุณน่ะ ถึงคุณจะให้โอกาสเขากลับมาก็จริงนะ แต่คุณก็ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนซะทีเดียว คุณเหมือนไว้ตัวมากขึ้น หรือว่าไม่ได้โฟกัสเขามากเหมือนเมื่อก่อน นะคะ ซึ่ง ตัวเขาเองเนี่ยก็ ตอนนี้พยายามที่จะมองไปในอนาคตละ แล้วอนาคตที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมที่เขาอ่ะจะสามารถกลับมาเป็นที่หนึ่งในใจคุณเหมือนเมื่อก่อน เป็นคนที่คุณให้ความสำคัญมากที่สุดเหมือนเมื่อก่อน จริงๆในใจคุณน่ะคุณก็ให้ความสำคัญเขาที่สุดเหมือนกันนะ แต่ด้วยที่ท่าทีของคุณของการแสดงออกมามันคงต่างจากเมื่อก่อนไปอะค่ะ มันคงในความรู้สึกเขาคือเหมือนกับมันมีระยะห่างกันถ้าเทียบกับเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย เขาอยากจะเหมือนกับ จะเป็นไปได้ไหมที่ เราจะจบเรื่องราวอดีตที่ผ่านมาแล้ว เราจะมาเริ่มต้นกันใหม่แบบพัฒนาเพื่อที่ อีกหน่อยอ่ะเขาอ่ะจะได้มีโอกาสกลับมาเป็นหนึ่งในใจคุณเหมือนเมื่อก่อนอ่ะ นะคะ ตอนนี้มันมีการกลับเข้ามาในความสัมพันธ์เนาะ3ถ้วยกับ3ถ้วยเนาะ เขาก็รู้สึกได้นะว่า มันก็ยังมีระยะห่างกันอยู่นะคะ ซึ่งเขาก็ค่อนข้างเครียดเพราะว่า ตัวเขาเป็นคนเข้าหาคุณเนาะ ตัวเขาอาจจะเป็นคนที่เข้าหาคุณอะไรอย่างเงี้ย เข้ามาทำงานในความสัมพันธ์ แต่ว่าเขาลองพิจารณาดูแล้วมันเหมือนกับ ในการที่เขาพยายามเข้าหาคุณหรือว่าทำงานในความสัมพันธ์แบบเนี้ย มันเหมือนตัวเขาเองก็ ยังอยากได้มากกว่านี้อ่ะ เขายังรู้สึกมันยังไม่เต็มสำหรับเขาอ่ะ เมื่อก่อนคุณคงเติมเต็มเขามากๆอ่ะ เขาถึงรู้สึกได้ขนาดนี้ เดี๋ยวนี้คุณในความรู้สึกของเขานะคุณสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขาอ่ะ เขารู้สึกได้เลยนะ ว่าคุณสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขา เมื่อก่อนคุณคงทำให้เขารู้สึกได้ว่า คุณขาดเขาไม่ได้อะไรประมาณนี้ แต่ตอนนี้ความรู้สึกก็คือที่เขามีก็คือว่า เขารู้สึกเขาสัมผัสได้ว่าคุณสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขา ซึ่งก็อยู่ในภาวะเครียด ถึงแม้มันจะมีการกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ก็จริงนะ แต่มันเหมือนกับว่า เขาก็ดูแล้วมันก็ค่อนข้างจะแตกต่างจากเมื่อก่อนเนาะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกวิตกกังวลอยู่ ว่ามันไม่ได้เติมเต็มเหมือนที่เขาต้องการเหมือนเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วในการกลับมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาก็รู้ดีว่าอะไรหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปละ คุณสามารถอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขาแล้วนะคะ ซึ่งเขาเองก็ต้องเรียนรู้จากประสบการณ์ เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต เรียนรู้แล้วก็เติบโตจากสิ่งสิ่งนั้นในการที่จะ เขาจะต้องหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่างในอดีตที่เขาเคยทำไว้นะคะ แล้วพยายามที่จะมาดูแลมาเทคแคร์คุณ ให้มันมากขึ้น เนาะ โดยที่เขาก็ไม่รู้หรอกว่าอนาคตอ่ะมันจะเป็นยังไง จริงๆเขาไม่รู้นะ เขารู้แต่ว่า ในเมื่อ มันมาถึงณวันนี้ณจุดนี้แล้วเห็นไหม สามดาบมาจริงด้วย ในเมื่อมันมาถึงณวันนี้ณจุดนี้แล้ว มันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ย มันก็ต้องไปต่อในความสัมพันธ์ มันจะต้องเป็นแบบนี้ เขาก็ต้องยอมรับ โดยที่เขาก็ไม่แน่ใจว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่เขาก็จะพยายาม ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ในไพ่ทั้ง 5 ใบที่เราเปิดมาไพ่หลักตรงนี้เนี่ย เป็นไพ่ Major Arcana ไพ่ที่น้ำหนักเยอะสุดอะอยู่ใบเดียว ก็คือน้ำหนักเยอะสุดก็คือว่าเขาจะเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้ เริ่มต้นแบบใหม่เลยนะ เริ่มต้นแบบจริงจังค่อยๆเรียนรู้กันไป แล้วเขาจะพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น โดยที่จริงๆตัวเขาเองอะยังไม่สามารถที่จะสะสางปัญหาเดิมๆที่เกี่ยวกับคนอื่นในความสัมพันธ์นี้ จริงๆเขายังสะสางไม่ได้นะ แต่เขาเองก็จะพยายามที่จะเซฟตัวเอง พยายามที่จะทำให้ตัวเอง ที่จะปรับปรุงแล้วก็พัฒนาเพื่อให้ความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยมันดียิ่งยิ่งขึ้น เขาก็พยายามอยู่นะคะ พยายามถ้ามีคนอื่นในความสัมพันธ์เขาก็พยายามที่จะปรับตัวเอง พยายามที่จะ save ตัวเอง แล้วก็พยายามที่จะทำตัวให้ตัวเองให้ดีอ่ะ ให้ดีให้คู่ควรกับคุณนะคะ อันนี้ก็คือพลังงานของเขาคนนั้นที่มีกับคุณในตอนนี้นะสำหรับคลิปนี้นะคะ